ด้วยระยะห่าง 36 ล้านไมล์ ดาวพุธเป็นดาวเคราะห์ที่อยู่ใกล้ดวงอาทิตย์มากที่สุด มันไม่มีดวงจันทร์บริวาร และมันยังไม่มีบรรยากาศ คนเรารู้จักมันจากการมองเห็นด้วยตาเปล่า ซึ่งจะปรากฏบนฟากฟ้าของโลกในช่วงพลบค่ำ ด้วยขนาดเส้นผ่าศูนย์กลางที่ยาวน้อยกว่าโลกถึง 60% ดาวพุธจัดเป็นดาวที่มีขนาดเล็กที่สุดในสุริยะจักรวาล มันมีขนาดเล็กเกินกว่าที่จะสร้างสนามโน้มถ่วงให้มีพลังมากพอที่จะดึงดูดหรือกักเก็บบรรยากาศ ดาวที่เกือบจะแน่นิ่งดวงนี้ก็ยังคงมีการเคลื่อนไหว ชาวโรมันโบราณตั้งชื่อดาวพุธตามเทพผู้ส่งสารของพระเจ้า ดาวพุธหมุนรอบดวงอาทิตย์โดยใช้เวลา 88 วัน ซึ่งเร็วกว่าดาวดวงใดๆ แต่เมื่อเรากลับมาพูดถึงเวลาที่ดาวพุธหมุนรอบแกนตัวเองนั้น มันกลับครองตำแหน่งดาวเคราะห์ที่หมุนช้าที่สุดครับ ซึ่งมันหมุนรอบตัวเองด้วยเวลา 180 วันบนโลก ซึ่งนานถึงครึ่งปี แรงโน้มถ่วงของดวงอาทิตย์ทำให้เกิดแรงเสียดทานจากการเหวี่ยงทำให้ดาวพุธนั้นหมุนรอบตัวเองด้วยความเร็วน้อยลง และยังหมายความว่าเวลา1 ปีบนดาวพุธนั้นสั้นกว่า1 วันบนโลก การหมุนอันแปลกประหลาดของมันทำให้สภาพอากาศบนดาวพุธนั้นยิ่งน่าตกใจขึ้นอีก เป็นเวลากว่า 6 เดือน ด้านที่หันเข้าหาดวงอาทิตย์จะร้อนถึง 800 องศาฟาเรนไฮต์ ส่วนด้านที่หันออกจากดวงอาทิตย์จะเย็นลงถึงลบ300 องศา ต่ำกว่าจุดเยือกแข็ง
มันมีช่วงที่ร้อนจัดนานในซีกที่หันเข้าหาดวงอาทิตย์และเย็นจัดอีกนานในอีกซีกหนึ่งจึงทำให้เกิดอากาศที่ต่างกันอย่างสุดขั้ว
แม้ว่ามันจะอยู่ใกล้ดวงอาทิตย์มากที่สุด แต่ดาวพุธจัดเป็นดาวที่ผิดแปลกแตกต่างไปจากดาวเคราะห์ดวงอื่นๆอยู่มาก ท้องฟ้าของมันมืดมิดอยู่ตลอดเวลา